และตอนนี้เราก็มาอยู่กับด่านโรงบำบัดนะครับผม ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เราจะให้ฆาตกรพาเราไปเปิดประตูนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ พาเราไปลงท่อครับผม ผมพูดผิดนะเมื่อกี้นี้ เราจะให้ฆาตกรพาเราไปลงท่อนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้เราก็คือ ตอนนี้ perk ที่ผมใส่ก็จะมี perk ทางด้านซ้ายมือเป็น perk ของลอรี่นะครับ เป็น perk ที่แบบว่าถ้าเพื่อนตายนะ เราจะได้ stack นะฮะ stack มาหนึ่ง stack นะ ตายสามก็ได้สาม stack คือ perk นี้มันช่วยให้เรา อ่าเวลาเราตาดำมอง killer ครับทำให้ killer ไม่สามารถเห็นเรานะครับ เราเห็น killer ได้คนเดียวนะครับ เป็นฝ่ายเดียว แล้วเมื่อกี้นี้มีกั้นหน้าต่างนะจังหวะนี้ วนกันครับ โอเค เมื่อกี้ผมก็อธิบาย perk เมื่อกี้ไปนะ ส่วน perk ข้างบนสุดผมกะว่าจะเอาไว้ อ่าไว้ต่อชีวิตให้ตัวเองนะครับ ก็คือการอ่าไปแฟมเพื่อนนั่นเองนะครับ ไปแท้งไปบล็อกให้เพื่อนนะ เราก็จะได้มา stack นะครับ โอเค ส่วนตายยากก็ ทำให้เราได้จุกนานขึ้นนะอะไรเงี้ยทำให้เราแบบมกไม้อยู่นะครับ ตาดำก็อย่างที่เห็นครับ เอามาก็เพื่อมอง killer นะครับ โอเค ตอนนี้เขาก็ไล่เรานะ ตอนนี้ก็เป็นจุดจุกเด็กนะครับ combo นะ ตอนนี้เราจะจุกเด็กโชว์ไปหนึ่งทีหนึ่ง step ย่อไปหนึ่ง step อันนี้ก็เราก็จะไปวนโดดฝั่งนู้นบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราวนก่อน เราวนตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะให้ฆาตกร โอเค ตอนนี้เราก็จะไปโดดจุกเด็กฝั่งนู้นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปจุกเด็กฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับหน้าต่างครับมัน combo นะฮะตรงนี้แล้วก็จอหลังแล้ว หมับเข้าให้ตีไม่โดนนะยักหน้าหนึ่งที วนก่อนวนก่อน อันนี้ก็ต้องพับแล้วครับฟันยัดอย่างนี้ฟันยัดอย่างนี้ยัดแม่งทุกแผ่นเลยแม่ล่ะ ก็ตอนนี้ก็คือแผนเราเนี่ยยังไม่ได้นะก็คือต้องให้ฆาตกรไปไล่เพื่อนนะครับแล้วก็ ดูว่าถ้าเพื่อนจุกไม่เก่งหรือว่าเพื่อน ไปแฟมกันจนตายอย่างเงี้ยครับก็จะเข้าทางแล้วนะ perk เราก็จะได้ใช้นะครับโอเค อันนี้ก็เหมาะกับสายโซโล่นะทุกคนสำหรับคนที่มาโซโล่นะแล้วก็เพื่อนโยนเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ได้ผลเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็วนไปก่อนครับ เหมือนฆาตกรจะทิ้งนะ เหมือนจะทิ้งไปแล้วว่าไล่เราไม่ได้นะไม่ได้สักแผลเลยนะเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งครับ แล้วเกมนี้น่าจะมี rune นะครับปั่นกันช้ามาก น่าจะวิ่งหาตัวเทมหนึ่งนะครับแล้วก็ปั่นคนหนึ่งนะ โอเคครับก็ไปไล่ป่วนเครื่องเจ๊กนะ เรารอฆาตกรให้มาไล่เรานะครับ คือผมพยายามที่จะ ดึงฆาตกรให้มาไล่เรานะคือ จริงๆผมก็อยากได้ไฮไลท์ห้าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเขาไล่เราก็ คือเราก็จะจุกห้าเครื่องไงครับแต่ถ้าเขาไม่ไล่เราก็ ก็เข้าทางครับก็เราก็จะมาทำคอนเทนต์ ให้ฆาตกรพาเราไปหาท่ออะไรประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้ก็ เพื่อนก็ล้มไปละ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนบล็อกให้เพื่อนหนึ่งทีนะโอเคเราได้มาหนึ่ง stack นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้ perk ข้างบนนี้หรือเปล่าเป็น perk ความกล้าหาญของชายชาตรีนะครับ นี่ผมจะวนไปก่อน วิ่งไปหาเพื่อนหาเพื่อนฮิวนะ อันนี้มี perk โอเคมี perk วงศาคณาญาตินะครับ perk ขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาเพื่อนคนที่อยู่ไกลสุดนะครับเพราะว่า คนนั้นน่าจะ ปั่นไฟอยู่นิ่งๆนะไม่ได้หนีไปไหนเราก็วิ่งไปหาเลยครับ เราวิ่งไปก่อน คนน่าจะรอช่วยเพื่อนอยู่นะผมว่า โอเคครับแล้วก็ ฮิวหน่อยเพื่อน คือที่ผมมาพากย์เนี้ยก็คือตอนที่ผมอัดใช่ไหมผมไม่ได้เปิดเสียงไมค์ตัวเองนะครับก็คืออัดแค่เสียงเกมนะเพราะว่าตอนนั้นทำงานอยู่นะ ก็เลยต้องมาพากย์ทีหลัง โอเคก็มีคนเจ็บวิ่งมาหาอีกคนหนึ่งก็เหมือนฆาตกรจะมานะ เนี่ยมาครับก็ไม่เสร็จครับก็ต้องฉีกก่อนนะจังหวะนี้ก็เดี๋ยวมีคนล้มเราก็เข้าไปบล็อกหนึ่งทีครับ ตอนนี้เราวิ่งไปช่วยเลย โอเคเราวิ่งไปช่วยก่อนดีกว่า อันนี้ก็เพื่อนก็ <laughs> บอกว่ามึงมาเถอะมันไม่ได้วางกับดักคือมันไม่ได้วางกับดักเลยนะคนเนี้ยตอนผมเล่นคือมันไม่ได้วางเลยนะเราก็ดึงไปเลย โอเค เพื่อนเรายังไงดี ไปเลย คือผมไม่ spoil นะว่าเกมนี้รอดหรือไม่รอดแต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ <laughs> เดี๋ยววิ่งไปช่วย เพื่อนอีกคนนึงคือผมไม่ได้บล็อกใครเลยไงคือ perk ผมใช้ยากมากครับ คือการที่เราเราต้องบล็อกก่อนที่จะมีคนตายแล้วคนหนึ่งเพราะว่ามันจะยากเวลาเราหาคนฮิวอ่ะมันจะยากมาก คือตอนนี้ฆาตกรไม่วางกับดักแล้วก็ดึงเลยฮะ คือคนนี้เขาน่าจะมี perk กลืนกินด้วยนะผมว่าเพราะว่าเล่นไม่เล่นไม่ค่อนข้างจะไม่เฝ้าไงแต่ว่าผมพอดีผมแบบดึงไวไง perk เลยไม่ทำงานอะไรประมาณนี้นะ โอเคแล้วฆาตกรก็น่าจะหมั่นไส้ยับ โอเคเดี๋ยวเราน่าจะเราน่าจะได้ครับจังหวะนี้เดี๋ยววิ่งไปบล็อกเลย ให้ตีเลยหนึ่งทีอ่ะตีหน่อยอ่ะ เฮ้ย มันไม่ตีว่ะทุกคน มันไม่ตีอ่ะทุกคนมันเราจะบล็อกให้เพื่อน เอ้ามันแขวนได้นะจังหวะนี้มันแขวนได้นี่ไงครับได้มาอีก stack ครับ แต่เมื่อกี้นี้เราไม่ดึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราล้มแทนเพื่อนนะ แต่ถ้าเราล้มไปก็คือเรา เราได้นะเราได้ครบเลยนะ stack นะ แต่ไม่คุ้มนะเผื่อโดน เผื่อแบบยังไงอะเผื่อโดนเฝ้าอะไรเงี้ย เดี๋ยววิ่งไปกัน เราไม่มีโบโลด้วยประเด็นนะถ้าเราช่วย โอเค ตอนนี้ก็ดึงเชิงนะเจ๊กมันก็ไม่ไม่ฮิวผมก่อนนะผมก็ต้องฮิวมันก่อน <laughs> มันก็ย่อเลยนะ พอฮิวเสร็จเป็นเรียบร้อยก็ให้เพื่อนฮิวกลับครับ แล้วดูเหมือน เขาจะปล่อยคนนอนคนเดียวนะ นอนแบบไกลๆฝั่งนู้นเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปดึงเพื่อนต่อนะ มีคนนอนอยู่นะ เขาน่าจะซ้ำเอาตายเลยครับ โอเค เราเอาเพื่อนก่อน แล้ว แล้วมันแบบไม่ยอมฮิวแต่แรกอะ ถ้ามันฮิวแต่แรกอะ ก็คือ ก็คือมัน มันจะเสร็จไปแล้วนะ แต่พอดีมันยึกยักยึกยักอะ คือจังหวะเนี้ยผมจะบอกเลยว่าผมแบบ ผมอยากจะบล็อกให้มันไง เออ ก็เลยแบบไม่ฮิวมันเสร็จอะไรประมาณนี้ป่ะ อืม จริงๆฮิวเสร็จนะ แต่ผมจะบล็อกให้มันแต่คัดมัน มันเสือกไม่หลบให้ผมอะ ผมก็เลย ก็เลยแบบพลาดเลยจังหวะนี้ผมก็ไม่ได้ stack ด้วย คือเพื่อนก็ตายฟรีครับผม <laughs> โคตรเกรียน เพื่อนนงด่า เดี๋ยวตอนนี้เราก็วิ่งหาเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน คือเกมนี้ผมแบบ ผมหาเพื่อนไม่เจอนะ หามันไม่เจอเนี่ยตอนนี้ มึงไปไหนนายเจ๊ก ผมปั่นตรงนี้ก่อนเนี่ย ฆาตกรเล่นดีนะ เล่นไม่เฝ้าเลย น่าจะมี perk ตามนั้นนะครับ perk กลืนกินความหวัง เพราะว่าเขาไม่เฝ้าเลยนะ แล้วเขาไม่วางกับดักด้วยมันเหมือนมันเสียเวลาเลยไง เฮ้ย เอาวางวางนะ วางวาง ต้องพับครับ งกตายแน่นอน แต่จริงเราโดดหน้าต่างก็ได้นะ แต่ว่า ผมกลัวเขาจะยัดมาแล้วก็โดนที่บอกเขาไม่ตียัดไม้อย่างเงี้ยเขาเดินยัดมาอย่างเงี้ยผมก็แตก พามาเล่นตรงนี้เลย ขอเสียวนะจังหวะเนี้ยฆาตกร ดักจัดอะ ข้ามมาแล้ว เดี๋ยวเราจุกเด็กตรงเนี้ย คือคือเมื่อกี้นะผมเห็นกั้นหน้าต่าง นี่ไง กั้นหน้าต่างเราก็วนนะ เดินช้านะตรงนี้ผมว่า เราวนไปเลยครับ วนจนแบบบาริเคดหาย คือมันเหมือนจุกเด็กแต่มันก็ไม่ใช่จุกเด็กไงตอนเนี้ยคือวิ่งวนอ่ะเนี่ยแล้วตอนนี้โดดได้ ก็ตีว่าวไปหนึ่งที โอเคเรา ไปตรงอื่นแล้วลากไปตรงอื่นหนีไปเลยครับ <laughs> ไม่เสียไม้เลยสักแผ่น หาพยาบาลไม่ได้เลยนะคือมัน ผมจะฮิวตัวเองให้เสร็จแล้วก็ไปบล็อกให้เพื่อนไงมันจะได้ไง perk perk ได้ทำงานแต่ว่าไม่ได้ใช้ที ปั่นยับยับ เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง ที่ตอนนี้ก็ ปั่นไฟคนเดียวเหงาๆรอเพื่อนมาช่วยมาฮิว โอเคมีคนแตกแล้ว คนนี้ตายแล้วหรือเปล่าวะน่าจะตายแล้วครับคนนี้ เดี๋ยวเรารอบนี้เราจะให้เจ๊กฮิวเราบ้างนะเมื่อกี้เราฮิวเขาไปก่อนแล้ว คือผมเจ็บมานานแล้วไง ต้องหาเจ็บบ้าง นี่จังหวะเนี้ยผมบอกเลยว่า จังหวะเนี้ยหยาบจัดอะ บอกเลย โคตรหยาบ เป็นจังหวะที่แบบผมได้ใช้ perk อะโดยที่แบบ โดยที่แบบต้องเหมือนฆ่าเพื่อนอะ คือดังหัวใจดังขนาดนั้นควรจะปล่อยแล้วก็หนีกันนะแต่คือแบบผมฝืนฮิวไงแล้ว แล้วคือฆาตกรมันมาจากตรงนี้ตรงเพื่อนเลยนะโอ้โหแล้วคือบล็อกให้ไม่ทัน แล้วจังหวะนี้คือฆาตกรแม่งแม่งตีล้มปุ๊บแม่งอุ้มปั๊บเลยไงประเด็นทุกคน ผมก็เลยแบบได้ใช้ perk ไง เดี๋ยวเราเนียนก่อน เดินเนียนๆก่อนนะ เข้าตู้สักแป๊บหนึ่งครับ คือผมจะใช้ perk ครับเห็นไม่เห็นไม่รู้ว่าตรงนี้เข้าตู้ก่อน จริงๆผมจะออกไปช่วยเพื่อนแล้วผมจะเอามา stack หนึ่งไงผมจะไปเอา stack แต่ว่า คือตอนนี้ฆาตกรไม่เห็นตอนเราออกจากตู้ไงทุกคน ตาดำมันเด้งเมื่อกี้ และมาทางนี้เหรอพับไปก่อนพับไปก่อน โอ้โหแล้วผมจะสลัดหลุดได้ไงผมจะใช้ perk ได้ยังไงต้องต้องเนียนฮะต้องเนียนเท่านั้นนะครับอย่าไปจุกนะไม่งั้นเราไม่ได้ใช้ perk แน่นอนครับ และมันเห็นผมมันก็ตีหลอกเอ้ยไม่ใช่ดิตียัด วนวนวนหัวนี้วนยับยับ เนี่ยมันตียับยับเลยเอาง่ายเกมนี้คือ คือมันแบบมันตีโดนไม่โดนผมเลยนะนอกจากผมไปบล็อกให้เพื่อนอะ ผมเจ็บเพราะว่าผมไปบล็อกให้เพื่อนอย่างเดียวเลยนะ เขาก็จะตีแบบน้องหนตลอดเลยแต่วันนี้เราพับไม้ทัน เราพับเผื่อ ตียัดทุกแผ่นนะ นี่มี moonwalk ว่ามี moonwalk มี moonwalk และขับไปก่อนขับไปก่อนไม่ต้องงกแล้วเราเหลือแค่คนเดียว จังหวะนี้นะครับ เป็นจังหวะที่ฆาตกรมันมาดักออกเข้ามาดักผมแล้วก็แล้วก็หลงไปเลยนะ วันนี้มันจะหลงไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ฆาตกรอ่ะหาท่อให้เรานะ เราจะให้ฆาตกรหาท่อให้เรานะทุกคนเราจะไม่หาเองนะครับ ผมจะมองไว้ตลอด <laughs> คือตอนนี้ผมได้ใช้ perk แล้วมันครบสาม stack แล้วทุกคนเห็นปะผมมองเขาว่าเขาไม่เห็นผมนะ ผมจะดูว่าเขาจะไปกระทืบท่อตรงไหนแล้วเราก็จะรู้นะว่าท่อตรงอยู่ตรงนั้นนะ คือตอนนี้ฆาตกรหาท่อให้เราอยู่นะ เออเข้าแผนครับเข้าแผนเขาเรียกว่าเข้าแผนเข้าคอนเทนต์ ผีหาท่อให้เซอร์ โอเคเราจะมองไว้ครับ รอเขากระทืบท่อกระทืบท่อเมื่อไหร่ก็คือ เราจะได้ออกประตูเมื่อนั้นนะแต่ว่าผมจะ ผมจะรอที่ท่อแล้วก็ให้เขาแบบมาเห็นจะๆแล้วค่อยกระโดดลงนะ เป็นไง เป็นไงเมื่อกี้นี่ผมเห็นละ ที่ท่อตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงครับโอ้โหแล้วก็เขาไปที่ประตูเลย แต่ผมไม่ผมไม่เข้าใจว่า ทำสายเข้าหรือเปล่าฆาตกรเดี๋ยวมันไปยืนนิ่งตรงนั้นน่ะนานมาก เดี๋ยวมันจะยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้มันทำอะไรนะ เนี่ย อยู่นานมากเลยแล้วผมก็จะ ข้ามขั้นตอนนะครับ โดยการออก ท่อนะฮะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn.